สวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับ Master the Basics ในวันนี้ครับผมจะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Cable In and Out ครับซึ่งทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวได้สำหรับมือใหม่นั่นเองครับผมท่านี้ครับไม่ยากเลยครับเพียงแค่เราใช้อุปกรณ์ตัวคือของเคเบิลลักษณะนี้นะครับ ปรับให้ตัวของรอกนะครับอยู่ความสูงเท่ากับอกของเรานะครับ เวลาที่เรายกตัวของเคเบิลขึ้นมาครับตัวของเคเบิลจะอยู่แนวเดียวกับ ราวนมของเราอาจจะสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าเล็กน้อยได้ไม่เป็นไรครับผมประเด็นสำคัญคือเราจะจับตัวของเคเบิลไว้นะครับลักษณะนี้นะครับก้าวเท้ามานะครับ และเอาตัวของด้ามจับนะครับมาไว้กึ่งกลางอกของเรานะครับผมวางเท้าให้มั่นนะครับ เอาเท้าแนบกับพื้นไว้ ความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่ เอามือกำตัวของ handle ไว้ทั้งสองมือนะครับผม เกร็งแกนกลางไว้นะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับผมจังหวะที่เราออกแรงเราจะเหยียดแขนออกไปตรงๆด้านหน้านะครับ หายใจออก นะครับผ่อนกลับเข้ามาที่ตำแหน่งกึ่งกลางอกหายใจเข้านะครับ และเหยียดออกไป หายใจออก พร้อมกับเกร็งแกนกลางตัวไว้ เพราะว่าเวลาที่คุณเหยียดแขนออกปึ้มนะครับ แกนกลางลำตัวของคุณจะทำงานทันทีนะครับ และทำงานหนักด้วยนะครับ ไปทั้งหมดเลยนะผมดังนั้นนะครับ เราจะทำการเกร็งไว้และเหยียดออก นะครับ ผ่อนมาหายใจเข้านะครับผมเก็บศอกเข้ามานะครับ และเหยียดออกไป แขนตรงหายใจออกนะครับผมผ่อนหายใจเข้านะครับ เหยียดหายใจออกนะครับ ศิลปะของการฝึกท่านี้คือต้องทำให้ทุกๆอย่างเนียนนะครับ และ ไม่มีการ struggle หรือว่าไม่มีการดิ้นรนนะครับ บางคนนะครับผมคือเสียสมาธินะครับ เสียหลุดฟอร์มคือจะเป็นแบบนี้อุ้ย อุ้ยเอียงไหล่เอียงตัวเอียงไปหมดเลยนะครับ อย่าเอียงนะครับผมเกร็งแกนกลางไว้จัดระเบียบร่างกายไว้ตั้งสติไว้นะครับ และเหยียดออกไป ผ่อนหายใจเข้านะครับเหยียดออกไป หายใจออก ผ่อนหายใจเข้านะครับ และเหยียด หายใจออกนะครับ พอคุณทำครบตามจำนวนแล้วนะครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับ ล็อกใหม่นะครับผมจัดจัดระเบียบร่างกายใหม่นะครับ เตรียมหายใจเข้าเหยียด หายใจออกนะครับ ผ่อนหายใจเข้าและเหยียด หายใจออกให้เป็นจังหวะลักษณะนี้เลยครับผม นิ่มนวลเนิบนาบสวยงามแบบนี้ครับ แต่จะไม่แบบ ทำเร็ว เราจะไม่ทำเร็วจะไม่ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งไม่ใช่ด้วยนะครับผมคือเนียน control เนียนค้างไว้หนึ่งวิด้วยก็ได้นะครับ แล้วผ่อน เหยียด ผ่อน ทำตัวนิ่งๆเข้าไว้ครับผม แล้วจะดีเองนะครับ อีกทีหนึ่งอึ๊บ อ่า และนี่คือการฝึกท่า Cable In and Out ที่ถูกต้องครับ